วันนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเขตห้วยขวาง ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการน้อมรำลึกในพระกรุณาคุณ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์โดยทรงให้ความสำคัญด้านศิลปวัฒนธรรม โบราณคดี ประวัติศาสตร์ และมรดกโลก อันก่อให้เกิดความรักและความหวงแหน นอกจากนี้ทรงส่งเสริมงานแสดงต่างๆ เช่น ดนตรีคลาสสิก ละครอุปรากร โดยทรงเป็นองค์อุปถัมภ์วงดนตรีและงานแสดงต่างๆซึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องในวาระครบ หนึ่งร้อย ปีวันประสูติ องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ได้เฉลิมพระเกียรติยกย่องให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลก ด้านการศึกษาเพื่อปวงชน โดยทรงปฏิบัติพระกรณียกิจนานาประการ ด้วยพระปณิธานแน่วแน่ที่จะทำประโยชน์เพื่อประชาชนชาวไทยและสังคมโลก จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปหอประชุมใหญ่ทอดพระเนตรการแสดงดนตรีคลาสสิก น้อมรำลึกในพระกรุณาคุณวาระครบ หนึ่งร้อย ปีวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ซึ่งทุนส่งเสริมดนตรีคลาสสิกในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ร่วมกับกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรมจัดขึ้น โดยเป็นการแสดงเปียโนของเซอร์สตีเฟนฮาว นักเปียโนระดับโลกชาวอังกฤษ แสดงร่วมกับวง Royal Bangkok Symphony Orchestra มีนายแซนเดอร์ เตเปนเป็นวาทยกร การแสดงประกอบด้วย สี่ บทเพลงได้แก่ โอเวอร์เจอร์ รัสแลนด์ แอนด์ รุดมิลล่า ของมิคาอิล กรินกา บทเพลงเปียโนคอนแชร์โตหมายเลขสองของเซเก รักมานินอฟ บทเพลงเพเลเอเอส ของขออภัยค่ะ บทเพลงเพเลเอ เมลิซันเดของกาเบรียลโฟเร และบทเพลง Eighteen Twelve Overture ของปีอออิลิส ไอสคอฟสกี้ เมื่อทอดพระเนตรการแสดงจบ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโตผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เชิญช่อดอกไม้พระราชทาน มอบให้แก่ผู้แทนนักแสดง ด้วยสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงสนพระทัยติดตามข่าวเกี่ยวกับดนตรีคลาสสิก และเสด็จไปทอดพระเนตรการแสดงของนักดนตรีคลาสสิกที่มีชื่อเสียงอย่างสม่ำเสมอ มีพระดำริที่จะพัฒนาวงการดนตรีคลาสสิกของไทยให้ก้าวหน้าขึ้น ในปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบสาม ได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ให้เป็นกองทุนสำหรับนักดนตรีคลาสสิก ชื่อว่ากองทุนเพื่อส่งเสริมการศึกษาดนตรีของเยาวชน โดยให้คณะกรรมการส่วนหนึ่งของวงดุริยางค์ซิมโฟนีกรุงเทพ ต่อมาได้เปลี่ยนเป็นทุนส่งเสริมดนตรีคลาสสิกในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เพื่อให้ขอบเขตของการสนับสนุนกว้างขึ้น